สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมนะ ก็ได้รับเชิญมางาน บรีส เอกเซล นะคะ เป็นศึกท้าซักสูตรเข้มข้นหนึ่งช้อน
ปะทะสูตรมาตรฐาน สิบ ช้อนค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูภายในงานกันค่ะ มาแล้วนะคะพรีเซนเตอร์นะ เป็นคุณชาลีชาปุยนะคะ นักฟุตบอล กับคุณหนิงปณิตานะคะ แล้วก็น้องนิรินทร์น่ารักมากเลยเฌอแตม
เริ่มแล้วนะคะ กิจกรรมสนุกสนุกศึกท้าซัก ระหว่างคุณหนิงปณิตากับคุณชาลีชะปุยค่ะ
ต้องบอกว่ายังไงใช้ผู้ชายที่มีพลังมหาศาล
อือฮึ
แต่แพ้แน่นอน
โอ้โห
เพราะว่าเราเป็นตัวแทนแม่บ้านที่เราใช้ บรีส เอกเซล มานานกว่า สิบ ปี
นี่และสูตรเข้มข้น
เราก็มาประลองการซักกันเลย
สิบเอาละครับฝั่งนี้สิบช้อนเตรียมพร้อมเดี๋ยวก่อนรอสักครู่นะฮะเอาฝั่งนู้นนะกี่ช้อนดีฮะ
สิบ อ่ะฟังพี่หนิงคะเขาสิบช้อนเลยนะพี่ พี่หนิงจะกี่ช้อนคะ
อ่า
ขอช้อนเดียวค่ะอ่า
โอ้
นี่นะคะ
พี่ให้โอกาสเปลี่ยนใจช้อนเดียว
ช้อนเดียวสบายเอาอยู
เอาอยู่
ผม่ว่าสิ
โอ้โห แค่หนึ่งช้อนต่อสิบช้อนเลยเหรอเนี่ย จะสู้ได้ไหม ไปดูกัน
กติกาของเราคือจะให้เวลาในการซักหนึ่งนาที
ครับ
ค่ะ
จะมีเวลานับถอยหลังบอก
อืม เอาเลยหนึ่งนาที
เอาเลยค่ะ
ไปเลยนะฮะ
น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ แต่ดูคุณหนิงกับน้องนิรินจะชิลมากเลย
เอาเลยอีกยี่สิบวินาที
ไปแล้วครับไปเรื่อยๆฮะดูซิว่าใครจะสามารถซักได้สะอาดกว่ากันระหว่างหนึ่งช้อนแบบเข้มข้นและสิบช้อนแบบมาตรฐานนะครับ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะ ลุ้นลุ้น
สอง
ปล่อยเขาทำด้วย
หนึ่ง
เอาช่วยกันลูก
หมดเวลา
หมดเวลา
เอาแล้ว
หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ไงบ้างครับพี่นินา
ชะปุยคะถึงแม้ว่าพี่จะเอ่ออยากจะเข้าข้างน้องแต่พี่ต้องบอกว่า
อันนี้รีบมายืน
สูตรแม่บ้านสูตรเข้มข้น
อ่า ครับ
สะอาดกว่าจริงๆค่ะ
โอ้
โอ้ไม่น่าเชื่อดู
ย
ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าหนึ่งช้อนของ บรีส เอกเซล สูตรเข้มข้นจะเอาอยู่ สามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย ขอยินดีกับคุณหนิงทีมแม่บ้าน บรีส ด้วยนะคะ
เดี๋ยวแม่จะมาลองพิสูจน์เองนะคะ จะมาลองซักดูนะ ตอนนี้แม่ก็อยู่ฝั่ง บรีส เอกเซล สูตรเข้มข้นนะคะ ช้อนเดียวเอาอยู่
เรามาผสมคราบหนักๆ ทั้งช็อกโกแลต กาแฟ ซีอิ๊ว ซอสปรุงรส เพื่อเอาไปทรมานเสื้อผ้ากันค่ะ ผสมได้ที่แล้วก็เทเลยค่ะ
นี่นะคะ บรีส เอกเซล สูตรเข้มข้นนะหนึ่งช้อนอ่ะปาดหน่อยปาดหน่อยน้องบอกเยอะไป
ปาด
แค่นี้เอาอยู่นะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวสูตรมาตรฐานเราจะใช้สิบช้อนอ่ะช่วยนับเร็วช่วยนับหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะช่วยพี่น้ำหน่อยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สี่เยอะมากสิบช้อน
ตีฟองค่ะ ตีฟอง
ทีนะคะ
ภายในหนึ่งนาทีนะคะ ดูนะว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ
หนึ่งสองสาม โอเค แค่หมุนเฉยๆก็พอละ
แค่หมุนเฉยๆน้องบอกไม่ต้องขยี้มากมายนะคะหมุน
สาม
อุ้ยฟองแม่เยอะป่ะเห็นไหม
สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ
อ่า
โอเค อ่ะ
ตอนนี้เราเอาลังน้ำเปล่านะคะ มาเรามาดูผลงานกันนะคะหูดูสิ น่าชื่นใจไหมอ่ะ อันเนี้ย บรีส เอกเซล สูตรเข้มข้นนะคะ ช้อนเดียวเอาอยู่ สะอาดกว่าประหยัดกว่าจริง ๆ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ผงซักฟอกสูตรมาตรฐานทั่วไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช้ต้องสิบช้อน
วันนี้นะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะ
เฉย
ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ